แม่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเอง โอ้โห แม่ไปอาบน้ำหน่อยเดียวไม่ได้หรอคะ โอ้โห เป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ แม่แค่ไปอาบน้ำเอง น้ำตาไหลรินเลยเหรอคะ เหรอจ๊ะ คนสวย
จ้ะ
โอ้เหรอจ๊ะ แม่ไปอาบน้ำไม่ได้เหรอจ๊ะ ไม่ได้เหรอจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะคนสวย แม่ไปอาบน้ำไม่ได้เหรอจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ แม่ไปอาบน้ำได้ไหม นี่คือแม่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวนะคะ น้ำตาไหลรินเลยค่ะทุกคน น้ำตาไหลรินเลยเหรอคะคนสวย เหรอจ๊ะ คิดถึงแม่มากไหมจ๊ะ คิดถึงแม่มากไหมจ๊ะ คิดถึงมากไหมจ๊ะ ไหนดูซิคิดถึงแม่มากไหมจ๊ะ อะ คิดถึงแม่มากไหมจ๊ะ ให้รางวัลคนสวยก่อน อ่ะ คนสวย คนสวย ปุ้ม <laughs> อ่ะ คนสวย อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยจัง อร่อยไหมจ๊ะ เสียงอะไรจ๊ะ ติดแม่หนักมากเลยใช่ไหมจ๊ะ โตขึ้นต้องติดแม่แบบนี้นะคะ โตขึ้นต้องติดแม่จ๋าแบบนี้นะคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคไหมจ๊ะ ส่งจุ๊บทีหนึ่งได้ไหมจ๊ะ ส่งจุ๊บมายิ้มหวาน ยิ้มหวานทีหนึ่งได้ไหมจ๊ะ เก่งจังเลย ส่งจุ๊บอีกทีได้ไหมจ๊ะ ไม่ได้แล้วเหรอจ๊ะ ส่งจุ๊บอีกทีได้ไหมคะ ส่งจุ๊บอีกทีได้ไหม อ่ะไปแล้ว